เดินเล่นไปมานะคะ ชีวิต ไม่พ้นถั่วค่ะ เดินมาเจอร้านถั่วอีกแล้ว มีทั้งถั่วลิสง อันนี้เป็นแบบ คั่วนะคะ แล้วก็มีถั่วพวกถั่วลันเตา ถั่วจาน่า ทั้งเล็กทั้งใหญ่ พวกนี้พร้อมกินนะคะ อ่า มีข้าวพองด้วย เห็นข้าวพองไม่ได้เลย ต้องวิ่งรี่เข้าไปหา คือคนชอบกินนี่จะบอกว่ามันอร่อยจริงๆนะ มัน มันเปรี้ยว มันเผ็ด มันเค็ม มันนัว บอกไม่ถูก ต้อง ต้องกินแล้วชอบด้วยนะ ถึงจะว่ามันอร่อย น้องแซมเนี่ยนะ เห็นแล้วน้ำลายไหลเลย ดูปาก ดูปากน้องแซม แบบกลืนน้ำลายอ่ะ ชอบจริงๆ สังเกตว่ามีตาชั่งแบบนี้นะคะ เป็นตาชั่งแบบโบราณ ใช้ใส่ เอ่อ ลูกเหล็กข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งเป็นใส่ของที่เราจะชั่งนะคะ แบบนี้เนี่ย จะหาเจอได้ตามร้านที่ขาย ผัก เขาจะใช้ตาชั่งแบบนี้นะคะ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า เขาจะชั่ง ร้านนี้เขามีเนี่ยน่าจะใช้ชั่งถั่ว ว่าเออ จะเอาเท่าไหร่ ทำเร็วมาก บีบมะนาว อืม คน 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 มีให้ชิมก่อนด้วย พ่อชิมชิมไปบอก ทำไมมันหวานล่ะ ใส่อะไรมันถึงหวาน พ่อค้าบอกว่าไอ้ถั่วที่เป็นสีสีสีชมพูนั่นแหละ หวาน อ้าว พ่อไม่ชอบของหวานนะคะ ตักออก ตักออก เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราจะใส่อะไรบ้าง ขายกระทงละ สี่สิบ รูปีนะคะ สิบหก บาท สำหรับกระทงแค่นี้ก็ถือว่าราคาดี แต่ถือว่าเขา เขาใส่เครื่องเยอะอะ ถั่วเขามีหลายอย่าง อ่า ลืมบอก location ตรงที่ยืนกินอยู่นี่คือหน้าดาเล็กนะคะ น่ากินอยู่ เราต้องขอชิมด้วย และนี่คืออาหารว่างอาหารกินเล่น นะคะ ของแขกที่แบบ ไปที่ไหนก็จะมีขายตลอด หากินง่ายราคาถูก
หนาวหนาวไม่กินยำถั่ว
แล้วก็ขายดีด้วย